นี่นะครับ เหรียญฟรีเคลมนะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แอล ที ซี นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ ชื่อเว็บคอยฟรีเคลมนะครับ ก็ประมาณนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ ยอดถอนทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค คุณสมบัติของเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นการ faucet นะครับ auto faucet แล้วก็ชำระทันทีนะครับ แล้วก็ พี ที ซี ลิงก์สั้น แล้วก็เสี่ยงดวงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ความปลอดภัยและความเชื่อถือได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาก็ให้เพื่อนๆมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็ต้องยืนยันอีเมลเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ยืนยันอีเมลเพื่อนๆก็จะไม่สามารถถอนออกได้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอสด พอเสร็จแล้วเราก็กด reCAPTCHA แล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีเหรียญให้เราเลือกถอนไม่ว่าจะเป็น ตอนเข้า Faucet Pay นะครับ แล้วก็ Litecoin Dogecoin นะครับ มีเหรียญให้เพื่อนๆถอนอยู่สามเหรียญนะครับ เพื่อนๆชอบเหรียญไหนเพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ แต่ถอนเข้าได้กระเป๋า Faucet Pay อย่างเดียวนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ลองมาดูวิธีการหาเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จอันนี้นะครับ ถ้าเราทำการ faucet ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เราจะได้เหรียญอยู่ที่ สอง ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย พลังงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนดาวน์โหลดตรงนี้จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกให้เรากด รับได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น faucet นะครับ faucet ตรงนี้จะได้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ทุกๆ สอง นาทีนะครับ วันนึงทำได้อยู่ที่ ห้าร้อย ครั้งนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA แล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ พอเสร็จแล้วก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้เพิ่มมาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น สองแสน สามแสนห้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับ ไปเพื่อนๆกดตกลงก็อีกหนึ่งนาทีอีกสองนาทีเรามารับใหม่นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ ส่วนอันนี้โอเคเดี๋ยวผมขอแปลภาษาสักครู่หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น auto นะครับ auto ตรงนี้ก็คือใช้ Energy ในการทำนะครับ auto faucet ตรงนี้นะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ แต่เราห้ามออกจากหน้านี้นะครับ ในการทำ auto faucet นะครับ วิธีการทำ auto faucet นะครับ หา Energy ได้จากที่ไหนนะครับ Energy ก็หาได้จากการทำ short link นะครับ โอเค เว็บนี้ให้เยอะมากนะครับ ผมลองมาเคลมทำ short link ไปสองครั้ง ผมก็ได้มาอยู่ที่สองล้านเหรียญนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ของผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พลังงานอีก สองพันห้าร้อย พลังงานนะครับ โอเคทำ short link หนึ่งครั้งจะได้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นะครับ นี่นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น นะครับ อย่างนี้ ก็เว็บนี้นะครับ เคลมครั้งเดียวถอนได้เลย ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ถอนได้ไม่จำกัดนะครับ โอเค ต่อไป พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ของผมมีอยู่ที่ สี่ พี ที ซี นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้อยู่ที่ ห้าแสน เหรียญนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็รอเวลา เจ็ด นาทีได้อยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ โอเค เราก็รอเวลานับถอยหลังตรงนี้นะครับ พอเวลาครบเขาก็จะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้แล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเค อย่างนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ก็กดตกลงได้เลยนะครับ ผมก็แนะนำเพื่อนๆทำให้หมดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็รอเวลาอีกประมาณเจ็ด เจ็ดวินาทีนะครับ เราก็เลื่อนดูโฆษณาตรงนี้ไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ โอเค พอครบก็ให้เพื่อนๆกดตรวจสอบตรงนี้แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเค เสร็จก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแสนเหรียญนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ นี่นะครับ สร้างโฆษณาจากการโฆษณาแล้วก็ฝากนะครับ ฝากก็คือการเอาเหรียญที่เราเคลมได้ทั้งหมดเอามาฝากเพื่อเอามาทำการลงโฆษณานะครับ โอเค ส่วนบัญชีตรงนี้นะครับ บัญชี บัญชีก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านเก่านะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ ยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กลัวใส่รหัสผ่านที่สมัครเข้ามาแล้วกลัวจำไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นที่เราจำได้ก็ได้นะครับ โอเค ส่วนประวัติตรงนี้นะครับ ประวัติตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เช็คว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ faucet ลิงก์สั้น พี ที ซี เสี่ยงดวงนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเหรียญที่เพื่อนๆจะถอนได้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ผมก็จะขอถอนเป็นเหรียญ Litecoin นะครับ เข้า Faucet Pay ถอนทั้งหมดเลยอยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ วิธีการทำก็ให้เราเข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ มาที่ Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์กระเป๋า Litecoin แอล ที ซี มาใส่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญ Dogecoin เพื่อนๆก็ก๊อปลิงก์กระเป๋าของ Dogecoin ไปใส่ เพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เพื่อนๆก็ก๊อปลิงก์กระเป๋าของ ที อาร์ เอ็กซ์ ไปใส่นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆวางนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้ายนะครับ โอเค พอถูกแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ ก็เคลมสองครั้งก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซาโตชิ เว็บนี้ให้เหรียญเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเราเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ เหรียญฟรีเคลมนะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แอล ที ซี นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เคลมครั้งเดียวถอนได้เลย ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ โอเค ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ